มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกลับมาอีกครั้งกับทุนแจ้งเกิด 2 ทุนแจ้งเกิด 2 ทุนที่นักเรียนทุกคนต้องอยากได้ อยากได้ เรียนฟรีตลอดปี มีเงินเดือนใช้ชิวๆ รับฟรี iPad Air และ iPhone 5s เรียนระบบ iHybrid สุดทันสมัย สมัครคณะไหนก็ได้ตามใจชอบ คอร์สเสริมหล่อเสริมสวย พรีเซนเตอร์มหาวิทยาลัยอยู่แค่เอื้อม เพราะเราให้ฟรีครบเซ็ตชุดนักศึกษาและสูท และความสนุกใกล้รั้วมหาวิทยาลัย ที่สำคัญมีห้องพักสุดหรูอยู่ฟรี มีแม่บ้านคอยดูแล ค่าน้ำค่าไฟ ฟรี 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 พร้อมรถรับส่ง กินฟรีอาหารกลางวัน เติมไม่อั้น เรียนรู้และเข้าถึงนักธุรกิจตัวจริง ก้าวแรกสู่การมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ยืมหนังสือแบบจัดเต็มโควต้ามากกว่าอาจารย์ ได้ไปดูงานต่างประเทศ เตรียมรับ AEC O-NET GAT PAT ไม่ต้องยื่น เกรดเฉลี่ยไม่นับ โอกาสของน้องๆมาถึงแล้ว เพียงจบมัธยมปลายหรือเทียบเท่าก็มีสิทธิ์เป็นเด็กทุนแจ้งเกิด 2 แจกไปเลย 2 ทุน ชาย 1 หญิง 1 สมัครเลย วันนี้ถึง 8 มิถุนายนนี้ที่ utccscholarship.com